วันนี้เราจะมารีวิวน้องแมวที่เราได้เจอตอนถ่ายรูปในแคมเปญ OOH4 PAWS นะคะ แมวแรกน้องเก่งไม่กลัวคนเลย นี่ขนาดถ่ายรูปกันอยู่ก็เดินผ่านหน้ากล้องไปเลยอย่างนั้น แมวที่สองน้องลาเต้ค่อนข้างกลัวคนแปลกหน้าตามภาษาน้องแมวทั่วไป แต่ก็ยอมให้จับค่ะ แมวที่ 3 น้องฟู่ใครที่อยากได้น้องแมวที่ไม่ทำลายเฟอร์นิเจอร์ แนะนำน้องฟู่เลยค่ะ เพราะว่าสองขาหลังของน้องเนี่ยจะแบะออกเวลาเดินทำให้น้องเนี่ยทรงตัวไม่ค่อยดี น้องก็จะนอนเล่นอยู่เฉยๆไม่ค่อยไปไหนนะคะ แมวสุดท้ายที่เราได้ถ่ายรูปคู่ก็น้องโค้กโค้กที่เป็นมิตรที่เท่ากับมิจฉาชีพนี่แหละค่ะ เวลาจ้องมองอะไรนานๆ จากตาปกติก็จะกลายเป็นตาเหล่ข้อดีของการเลือกรับน้องแมวน้องหมาจากแคมเปญเนี้ยเพราะน้องๆทุกคนเนี่ยผ่านการตรวจโรคเรียบร้อยแล้ว และน้องๆเนี่ยก็ถูกปรับพฤติกรรมให้คุ้นชินอยู่ร่วมกับสัตว์ตัวอื่นๆ และก็นุกๆมากขึ้นค่ะ ใครสนใจรับอุปการะน้องแมวหรือน้องหมา หากเจอป้ายแคมเปญของโครงการนี้ก็สแกนไปเลือกรับน้องๆที่ถูกชะตาไปอุปการะได้เลย ใครยังไม่สะดวกก็แชร์แคมเปญของพวกเราให้น้องๆได้มีโอกาสเจอบ้านที่อบอุ่นกันนะคะ